เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาทำภารกิจ Explorer Lone Star Lake ที่สองนะครับผมอันที่สองนะครับต่อจากคลิปที่เคยทำไปก่อนหน้านะครับรับภารกิจไปของรางวัลภารกิจก็คือสาย N Blend นะครับสาย N Blend หนึ่งพัน เมตร แรง test สามจุดหก กิโลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับผมสีเขียว เขาให้ตก Spotted Bass Glass Pickerel แล้วก็ Smallmouth Buffalo นะครับแล้วก็ Channel Catfish ไอ้สองชนิดล่างเนี่ย ตอนนี้เราเลเวลสี่เราอาจจะยังตกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้สองชนิดบนก่อน เพราะว่าได้จากการตีปลอมเวลแรกๆ น่าจะยังได้อยู่นะครับ โอเคสองชนิดบน Spotted Bass กับ Glass Pickerel นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองตีฝั่งนี้ดูเพื่อ Glass Pickerel นะครับ จริงๆเอา spoon ตีนะ Glass Pickerel อะแต่เอา Bass Jig ตีก็น่าจะกินเหมือนกันละมั้ง เราก็จะได้ถือโอกาสฟาร์มเลเวลไปด้วยเลยในตัวนะครับผม เพราะว่าภารกิจพวกนี้มันจะใช้แต่แค่เบ็ดยังไม่พอนะครับผมต้องมีเลเวลด้วยนะเพราะบางสิ่งบางอย่างเหยื่อของพวกมันอ่ะยังต้องใช้เลเวลเพื่อซื้อนะครับ ใช้เลเวลเพื่อปลดล็อก มาละ ดึงขนาดนี้ ไม่ bass ก็ pickerel แล้ววะเอาเป็น bass ครับผม โอเค ได้ bass มาหนึ่งตัว เห็นไหมเราได้ฟาร์มด้วยนะครับ ได้ เอ็กซ์ พี เยอะด้วย ระหว่างนี้ก็หา pickerel ไปครับ อ่ะได้แล้วนะครับผม Glass Pickerel สามขีดนะครับ ส่วนอีกสองตัวเนี่ย น่าจะเอาคันหน้าดินมาตกเนาะเดี๋ยวเราจะต้องฟาร์มเวลก่อนนะครับผม โอเคเราก็ฟาร์มมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็เวลประมาณเวลหกแล้วแล้วเราไปเซ็ตคันหน้าดินมาแล้ว เดี๋ยวมาดูสองตัวที่เหลือครับผม ก็คือน้องดุกนะครับผมน้องดุกกับน้อง smallmouth นะ หรือบางคนเรียกปลาในด้วยแหละ ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช่ปลาในหรือเปล่า เราจะเริ่มจาก pet food ครับผมเบ็ดเบอร์สี่ตกน้องดุกด้วยคันหน้าดินนะครับระหว่างทางเราไม่รู้ว่าน้องจะกินไหมเดี๋ยวเราก็ตีปลอมฟาร์มเวลไปด้วยเลยแล้วกันครับ ระหว่างรอนะครับมาแล้วครับผม ไม่รู้ว่าใช่ตัวไหมนะ แต่ก็คือมาแล้วแหละ ไม่รู้จะใช่ปลาดุกไหม แต่ผมว่ามีโอกาสสูงนะครับ เพราะเป็น pet food นะ อุ้ยไม่ใช่นะเนี่ย โอ้โห red ear sunfish ครับผม ไม่เป็นไร ถือว่าได้เวลด้วย อันนี้เหมือนจะแรงครับผม ไม่น่าใช่ไอ้ sunfish แน่ๆเลย อันนี้เหมือนจะแรงกว่าเดิมดูตัวครับ อ้วนๆ เย้ นี่ละไงปลาดุก แปดขีดด้วย นี่คือยาง Channel Catfish นะครับ Channel Catfish ปลาดุกน้อย ต่อไปก็จะเป็น Smallmouth Buffalo ครับผม ซึ่งเราจะเปลี่ยนเหยื่อ เราได้เหยื่ออ่าเลเวลหกมาแล้ว นั่นก็คือเหยื่อขนมปังน้ำผึ้งนะครับ โอเค เราจะเปลี่ยนเบ็ดเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ใหญ่ขึ้นนิดหน่อย เพราะว่า smallmouth เนี่ย ใหญ่สุดมันโลห้าขีดนะครับ ตัวเป็นโลเลยนะ เอาแล้วเบ็ดเบอร์หนึ่งเอาแล้วคันโค้งคันงอ อุ้ยมีสิทธินะ ลอกแดงอยู่นะทุกคน อาจจะเป็นปลาดุกก็ได้แต่มันดึงแรงอยู่นะ ถ้าตัวขาวๆใหญ่ๆก็ใช่เลยอะครับ ผมว่า อุ้ยใช่ใช่ใช่อุ้ย ขนมปังน้ำผึ้งไม้เดียวเลย นี่ตัวขาวๆนี่ เย้เสร็จแล้ว นี่ไงหนึ่งกิโลครับผม ถือว่าได้ เอ็กซ์ พี เยอะนะ ถ้ามีคันหน้าดินตีไว้ก็ถือว่าฟาร์มได้ด้วยเลย อาจจะเงินไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเวลอ่ะก็พุ่งพรวดๆอยู่เหมือนกัน ก็ผมบอกว่าเอ่อตัวนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งที่สวยมากๆเลยสำหรับบ่อนี้นะ เป็นปลาสวยตัวหนึ่งเลยนะครับ โอเค ภารกิจก็เสร็จแล้ว ดูได้อะไรมาได้เอ็น อุ้ย challenge แตกด้วย นี่ภารกิจนะครับ Lone Star Exploration สอง นะครับ Great Job ได้เงิน หนึ่งพันสามร้อย ได้เหรียญทองหนึ่งเหรียญ แล้วก็สาย blend ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ หนึ่งอันเสร็จ ก็โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันภารกิจบ่อหน้านะครับ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับผม